สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการกฎหมายเพื่อประชาชนช่วงบัลลังก์คุณธรรม เปิดประตูดูศาลผ่านบัลลังก์คุณธรรมมสธ.ในวันนี้ เราก็ยังคงอยู่กันที่ ศาลเยาวชนและครอบครัวครับ จากคราวที่แล้วที่เรามีการพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการพิเศษต่างๆ เราก็คงได้ทราบแล้วนะครับว่าในกระบวนการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้มาตรการเฉพาะ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจะต้องเน้นในเรื่องของการแก้ไขบำบัดและฟื้นฟู ซึ่งเราได้เคยพูดกันไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงไปในรายละเอียด ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิจกรรมที่เรียกว่าการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด และวันนี้ครับผู้ที่จะมาให้ รายละเอียดและข้อมูลก็ยังเป็น บุคคลท่านเดิมนะครับ นั่นก็คือ คุณเนตินันท์ สุขชุม นิติกรโครงการสนับสนุนการบังคับคดีประกันกลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด นครปฐมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราก็คงจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรม ที่เราค้างกันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะฮะว่าเราก็ยังไม่ได้คุยกันในเรื่องของรายละเอียด เราก็เลยจะเก็บมาพูดกันในวันนี้ว่าในลักษณะของกิจกรรมที่พูดว่าการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเนี่ย มันมันมีกิจกรรมประเภทไหนบ้างครับ
ครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยที่มาของกิจกรรมเนี่ยเริ่มจากการที่ ศาลใช้มาตรการหนึ่งร้อยตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ของพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของอะไรนะพระราชบัญญัติ
ศาลเยาวชนครับผม
ศาลเยาวชนและครอบครัวครับ
ซึ่ง ในมาตราดังกล่าวเนี่ยได้ให้อำนาจว่าศาลจะต้องจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ซึ่งจะต้องมีกิจกรรม ที่เป็นไปในการส่งเสริมสถาบันครอบครัวความสำคัญความสัมพันธ์ระหว่าง บิดามารดา นะครับแล้วก็รวมทั้งการแก้ไขการให้ความรู้การให้โอกาสการให้หนทางกับเด็กไปเพื่อเป็นการส่งเสริมฟื้นฟูให้เขากลับมาสู่ สังคม ได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับซึ่ง
อืม
โดยศาลเยาวชนนะครับโดยทุกๆกิจกรรมที่จะได้นำเสนอเนี่ย ได้ผ่านการคิดแล้วก็กลั่นกรองโดยศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ครับ
ซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันเป็นกิจกรรมที่ไม่ว่าท่านจะไป พบ
ศาลไหน
ใช่
ก็เป็นรูปแบบเดียวกันเป็นกิจกรรมกลาง
ถูกต้องครับ ใช่กิจกรรมในชื่อเดียวกันแต่ว่าก็ได้ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วทีนี้
อืม
กิจกรรมแรกนะครับซึ่งจะขอแนะนำก็คือก็จะมีกิจกรรมต้นกล้าความดี
อืม
ฟื้นฟูจิตใจด้วยธรรมะ
อ่า
นะครับชื่อนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า เป็นการนำธรรมะเข้ามาเพื่อให้เด็ก ช่วยธรรมะช่วยขัดเกลาจิตใจของเขาซึ่งกิจกรรมตัวนี้ก็จะ ดำเนินโดยคณะผู้พิพากษาสมทบของศาลนั้นๆซึ่งจะเป็นการทำกิจกรรมให้เด็ก
อืม
สวดมนต์
ครับ
รวมทั้งการ ให้เด็ก พูดว่าสมมุติการสมมุติ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยให้เขา
อืม
วิพากษ์วิจารณ์ว่าเหตุการณ์นี้มันถูกมันผิดมันถูกบางครั้งมันอาจจะ ถูกตามทั่วไปแต่มันก็ผิด ทางหลักศาสนา
เออ
อ่าหรือบางครั้ง อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เด็กๆก็จะได้คิด ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เขาคิดขึ้นมา
อืม
รวมทั้งกิจกรรมที่เด็กจะต้องทำกับ คุณพ่อคุณแม่เขา
อืม
อาทิเช่นเด็กบางคนนะครับหลงผิด ก็ได้ กระทำความผิดไปก็มีความรู้สึกลึกๆในใจนะครับว่าตัวเองผิดแต่ก็ไม่ได้มีโอกาส ขอขมาคุณพ่อคุณแม่
อืม
เราก็เปิดโอกาสให้เด็กได้ เขียนความรู้สึกบอกเล่าความในใจบอกรักบางคน
เรียกว่ามันเป็นกิจกรรมเปิดใจกัน
อยู่กันทุกวันไม่บอกรักกัน ใช่แล้วก็เราก็จะพยายามปรับทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่า
อืม
เออต้องให้อภัยลูกนะเพราะว่าเนี่ยเข้ากิจกรรมนี้ลูกมันจะมีกิจกรรมที่ ให้เด็กล้างเท้า ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่เอาเกลือขัดเท้าคุณพ่อคุณแม่กราบเอาหน้าผากไปที่เท้าคุณพ่อคุณแม่เพราะว่านั่นคือที่สุดถามว่านั่นคือที่สุดแล้วก็
อืม อืม
ให้เด็กเก็บผ้านั้นไว้เป็นขวัญกำลังใจว่า เออเนี่ยต่อไปฉันจะเป็นคนใหม่
อืม
ต่อไปฉันจะเป็นคนดีฉันได้ขอโทษคนที่ให้กำเนิดฉันมา
อืม
เนี่ยครับซึ่งผมว่า ทุกๆครั้งที่เข้ากิจกรรมเนี้ย มันขนลุกนะนี่ขนาดผมเล่าผมยังขนลุกเลย
อืมอืม
นะครับว่าเออทำให้เด็กได้ตระหนักถึง ความสำคัญ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว
ครับ
นี่คือกิจกรรมแรก
อืม
ครับผมแล้วก็กิจกรรมต่อไปก็จะเป็น กิจกรรม ครอบครัวสัมพันธ์
อืม
กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่มีโปรแกรมที่ แบ่งเป็นสองช่วง
ครับ
เหมือนกับต้นเดือนกับปลายเดือน
อ่า
กิจกรรมเนี่ยช่วงต้นเดือนเนี่ยเราก็จะให้ทางด้านผู้ปกครองสองท่านเนี่ยมาอย่างเดียวรายละสองท่าน
อืม
มาเพื่อที่ทางศาลเนี่ยผู้พิพากษาสมทบรวมกับนักจิตวิทยาของศาลนะครับ
อืม
ก็จะช่วยกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าบางครั้งการที่เอาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกมาประจันหน้ากันการที่จะจี้ให้เขาพูดในสิ่งที่เขากลัวว่าเขาพูดออกไปแล้วลูกจะรับไม่ได้เนี่ย
อืม
เราก็จะได้ตัดปัญหาตัวนี้เราก็ให้พ่อแม่ว่าเออเรามาเปิดอกคุยว่าลูกมีพฤติกรรมยังไงแล้วเราก็จะมานั่งล้อมวงคุยกันว่า ลูกท่านคนนี้เป็นยังไงแล้วเขามีวิธีปฏิบัติกับลูกเขายังไงหรือว่าลูกคนนี้
อืม
ยังไงแล้วเขาปฏิบัติยังไงแล้วเราก็ได้ได้แชร์กันว่าอ๋อคนนี้ที่ทำเนี่ยเขาทำผิดนะ
อืม
อ่าแต่ว่าคนนี้ที่ทำทำถูก แต่ว่าอาจจะได้ผลกับลูกเขาแต่เราก็เอามาแชร์กันว่า
แล้วก็ อ่า คือวิธีการมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ก็ได้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ทีนี้อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการที่ว่าถ้าเด็กท่านไหน นะเด็ก หรือเยาวชนนะครับ ประสงค์ที่จะ บรรพชาสามเณร
อ่า
นะครับเราก็จะ ติดต่อกับทางวัดไว้แล้วล่ะครับก็จะมีเป็นรุ่นปีหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสักสองรุ่น
อ่าก็คือ อืม
นะครับซึ่งเด็กเด็กเหล่านี้ก็จะได้ บรรพชาเป็นสามเณรตามพระพุทธศาสนา
อืม
นะครับซึ่งเขาก็จะได้รับการอบรม จากท่านเจ้าอาวาสซึ่งเราก็ไม่ได้จำกัดว่าปีนี้ต้องวัดนี้คือ หลายๆที่
แล้ว
ที่มีความพร้อม
อ่าแล้ว
ในการที่จะอบรมเด็กครับ
อืม แล้วในเรื่องของงบประมาณนะครับจะได้มาจากไหน
ก็ในงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเขาก็จะจัดสรรงบประมาณนี้เพื่อจัดทำกิจกรรมรวมถึง
อืม
ทางด้านคณะผู้พิพากษาสมทบซึ่งเป็นผู้ที่ มีความพร้อมแล้วก็มีความเสียสละ
อืม
ท่านก็จะมาช่วยในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงแรงหรือว่าการสนับสนุนพวกของใช้ต่างๆก็เป็น
อืม อืม
ท่านก็ให้ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับผม
อืม
ทีนี้ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมที่ เด็กบางคนมันเคยมีนะครับสมัยก่อน เด็กแว้น
อ่า
เด็กแว้นทีนี้ ถูกดำเนินคดี เป็นจำนวนมากทีนี้เราก็คิดว่ากิจกรรมไหนถ้าเกิดเรามาทำกิจกรรม เอ่อ สี่สิบห้าสิบ คนแล้วเป็นเด็กแว้นทั้งหมดเราจะเอาอยู่ไหมหรือว่าเราต้องการที่จะให้ได้รับการขัดเกลาโดยใช้การเข้าระเบียบวินัย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการครอบครัวอุ่นใจนะครับ
อืม
ครอบครัวอุ่นใจได้ลูกหลานคืน
อืม
ซึ่งก็คือการให้เด็กๆเนี่ยไป เข้าค่าย นะครับค่ายทหาร
อืม
ก็อาจจะเป็นหลายๆที่เพราะว่ามันจะมีทั้งค่ายทหารหรือค่ายของตชด.หรือแล้วแต่พื้นที่ที่มีความพร้อมซึ่ง
อืม
เราก็อาศัยความสมัครใจของเด็กๆนะครับเขาก็จะได้รับประโยชน์ด้วย
อืม
ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ทางด้านหน่วยงานเหล่านี้ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างระเบียบวินัย ทำให้เขาได้รู้ว่าการที่พ่อแม่ดูแลเขาเนี่ยให้เขาตื่นกี่โมงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลา
เขาก็เริ่มที่จะมีระเบียบวินัยมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่มีกรอบว่าคุณต้องตื่นตรงนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องอยู่ในระเบียบในวินัยคุณมีเพื่อนนะ
อืม อืม
ต่อให้เพื่อนคุณไม่ดีแต่ว่ายังไงระเบียบก็ต้องคุมพวกคุณให้อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งว่าได้ประโยชน์มากครับเด็กๆหลายๆคน เอ่อพอจบค่ายค่ายเนี่ยจะเจ็ดวัน
ครับ
หรือว่าอาจจะหลายวันตามงบประมาณ
อืม
เด็กๆชอบหลายๆคนจะอยากเป็นทหารหรืออยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้ด้วย
ก็เรียกว่าให้รู้จักการมีระเบียบวินัยกับชีวิตบ้างนะครับไม่ใช่ว่าทำอะไรตามแต่ใจตัวเองแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และนอกจากนี้เนี่ยอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของผลที่ได้จากการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเนี่ยฮะ ที่ปฏิบัติตามแผนต่างๆเนี่ย มันมันจะนำไปสู่กับ กระบวนการอะไรต่อไปไหมครับหลังจากที่เขาเสร็จกระบวนการพวกนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมซึ่งแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนะครับ ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมอย่างที่เราได้เล่ากันมา
อืม
พร้อมกับการที่เด็กต้องมารายงานตัวเป็นจำนวนสามเดือนครั้งส่วนมากจะประมาณนี้
อืม อ่า
ในรอบระยะเวลาหนึ่งปีก็จะเป็นสี่ครั้งต่อปีนะครับแล้วก็รวมทั้งการนำผลการเรียนมาแสดงหรือแม้แต่กระทั่งการกำหนดในแผนว่า
อืม
ให้ชำระ ค่าเสียหายเป็นจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือน
อืม อืม
นะครับซึ่งเมื่อเขาปฏิบัติครบถ้วนทั้งหมดเนี่ย ศาลก็จะนัดฟังผลแล้วก็จะมีคำสั่งยุติคดีก็จะนำไปสู่การที่ ส่งผลของการยุติคดีดังกล่าวนะครับไปลบประวัติการกระทำความผิด แต่ เราอาจจะคิดว่ามันจบแล้วนะครับ
อืม
แต่จริงๆกระบวนการหลังจากนั้น ทางศาลเยาวชนมีการติดตามผลนะครับโดยการที่เราได้ประสานความร่วมมือนะครับไปกับหน่วยงานทางปกครองในพื้นที่ที่เด็กอยู่
อืม
อาทิเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับว่า หลังจากที่เด็กยุติคดีไปแล้วเนี่ย หนึ่งปี นะครับจะมีการส่งจดหมายเนี่ยไปให้ทางผู้นำชุมชนนะครับแจ้งกลับมาว่าเด็ก เป็นอย่างไร
ครับ
เพื่อเป็นการที่ว่าไม่ใช่ว่าเราต้องการที่จะหันเหเขาออกไปว่าโอ้ให้ออกไปไม่ใช่นะครับเรายังเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานท่านเราก็เป้าประสงค์เราอยากให้ลูกท่านกลับไปอยู่ได้ โดยอย่างปกติสุขสังคมเป็นปกติสุขครับประมาณนั้น
ครับผมและนั่นทั้งหมดเลยก็คือเรื่องของบทบาทและหน้าที่นะครับ ของศาลเยาวชนและครอบครัวที่มีบทบาทอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการมุ่งที่จะแก้ไขฟื้นฟูตัวผู้ที่กระทำความผิดและก็รวมถึงการอำนวยความยุติธรรมให้กับ เอ่อเรื่องของบุคคลต่างๆที่จะต้องการใช้สิทธิเรียกร้องต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวและก็สิทธิในทางแพ่งนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้รับความรู้ครบถ้วนนะครับจากคุณเนตินันท์สุขชุม ก็วันนี้ทางรายการและทีมงานก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเนตินันท์สุขชุมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนะคะในช่วงผู้หญิงรู้ได้ผู้ชายรู้ดีกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอีกแล้วนะคะ
อุ้ยเรื่องนี้ใกล้ตัว
เด็ด
<laughs> เด็ด
<laughs> ทำไม
ถึงขั้นอาจารย์แนนบอกเด็ดเลยทีเดียวนะคะได้ยินบ่อยเนาะ
เด็ดใช่ไหมคะเราต้องมาเราต้องมาดูกันนะคะ ว่าเรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะเราจะทำยังไงดีนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้เราก็มีคลิปละครสั้นๆนะคะ มาให้ชมกันค่ะ ชื่อตอนว่าสามีขโมยเงินค่ะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณนาย ตกลงจะแต่งสวยไปถึงไหนละจ๊ะ อืมเนี่ยตกลงจะไปฉลองที่ไหนกันละเนี่ย
ก็ที่คุยคุยกันไว้อะก็ร้านอาหารแถวแถวราชพฤกษ์นั่นแหละค่ะ
อืม
มีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อาหารอร่อย
อืม
พี่ไปด้วยกันไหมคะ
โอ้ยตามสบายเลยจ้าอืม
เดี๋ยวเพื่อนๆก็มารับ
อืมดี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 อืม
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าที่รักอื้อหือแหมกี่เดือนกี่ปีก็สวยไม่เคยส่าง
ลูกพี่
อืมอุ้ยโอ้ยโอ้โหมาซะเสียงดังเลย
เป็นไงบ้างลูกพี่
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยอืม
เอ้า เรียบร้อยก็อย่ารอช้าไปเลย
อืมมา
ไปเที่ยวแล้ว
เฮ้ย ทำไมกระเป๋าเปิดเนี่ย หืม เงินฉันหายด้วยเนี่ย พี่ไม้ พี่ไม้แอบขโมยเงินไปอีกแล้วแน่เลยอ่ะ นิสัยไม่ดีคราวก่อนก็ทีหนึ่งแล้วหืมคราวเนี้ยต้องจัดการถึงขั้นเด็ดขาดเลย พี่ไม้ พี่ไม้ พี่ไม้
มีอะไรกันน่ะเสียงดังไปถึงข้างนอกเลยนะ
นั่นน่ะสิ ก็สามีตัวดีฉันน่ะสิ แอบขโมยเงินฉันไปอีกแล้ว คราวเนี้ยฉันจะจัดการถึงขั้นเด็ดขาดเลย
โอ้ยใจเย็นๆก่อน คือยังไงเราก็ควรเคลียร์กันในครอบครัวนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไปแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรือไปฟ้องเนี่ยมันจะได้เหรอพี่
นั่นน่ะสิแล้วอย่างนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะรับแจ้งความด้วยเหรอ
อืม
คราวเนี้ยฉันต้องจัดการให้ถึงขั้นเด็ดขาด จะได้ไม่ทำผิดซ้ำๆอีก
อืมแล้วกรณีแบบนี้สามีขโมยเงินภรรยาหรือการที่ภรรยาขโมยเงินสามีมันมีความผิดทางข้อกฎหมายยังไงเหรอพี่
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าการขโมยเงินของผู้อื่นเนี่ยมีความผิดอยู่แล้วนะคะตามประมวลกฎหมายอาญานะคะแต่กรณีเนี้ยมันพิเศษตรงที่เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยากระทำต่อกัน
เป็นลักทรัพย์นะคะ เรื่องนี้เป็นลักทรัพย์
ค่ะ
แต่ว่าเป็นลักทรัพย์ระหว่างสามีภรรยานะคะอาจารย์ออย
ใช่นะคะ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคำตอบคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลักทรัพย์เนี่ยเป็นความผิดเหมือนที่อาจารย์ออยบอกนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการลักทรัพย์ระหว่างสามีภรรยานะคะ
อืม อืม
ตามกฎหมายเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหตุยกเว้นโทษ หมายความว่าอย่างไรคะ
อืม
หมายความว่าเป็นความผิดแต่กฎหมายเนี่ยยกเว้นโทษให้ ก็คือไม่ต้องได้รับโทษ
อืม ค่ะ
นะคะ ทีนี้เราต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าไอ้ความผิดที่ได้รับการยกเว้นโทษเนี่ยนะคะ ต้องเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับทรัพย์สิน
ทรัพย์สินเท่านั้น
นะคะ ระหว่างสามีภรรยานะที่นี้เนี่ยถ้าตามละครนะคะ
ใช่
เราก็จะเห็นได้ว่าเขาเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องแฟนขโมยเงินกัน
อา
อ่าอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ออย
ไม่ได้
ผิด <laughs> ตืดๆผิดนะคะทันที
<laughs> ไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้น
<laughs> ยังคงผิดปกติอยู่
ถ้าเป็นแฟนกันแล้วขโมยเงินอย่างเงี้ยลักทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนข้อเท็จจริงนิดนึงนะคะก็จะถือว่าผิดกฎหมาย
อืม อาญารับโทษเต็มๆตามปกติเลยนะคะแต่ว่าถ้าจดทะเบียนกันสักนิดนึงแล้วมีการกระทบกระทั่งกฎหมายก็คงมองว่าการหยิบโดยไม่บอกไม่กล่าวแล้วทรัพย์สินของเธอของฉันบางทีปะปนกันอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ นะคะ อ่า ใช
บางที่ ก็เลยแบบให้มีกฎหมายข้อนี้ไว้นะคะในประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบเอ็ดวรรคแรกนะคะ
ค่ะ
ก็เขาเขียนไว้เลยนะคะว่าสำหรับเป็นการกระทำระหว่างสามีภรรยาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกฎหมายก็มุ่งให้แบบออมชอมกันในครอบครัวนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมันถือว่าน่าจะยอมความได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะคะ ใช่เรื่องเล็กๆใช่
เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องอ่าลักทรัพย์แล้วนะคะ ความผิดที่ถือว่าเป็นเหตุยกเว้นโทษเนี่ยนะคะก็จะมีเกี่ยวกับทรัพย์เมื่อกี้ที่ได้บอกไปนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือจะมีในเรื่องของยักยอกทรัพย์
ใช่ค่ะ ใช่วิ่งราว
นะคะ ค่ะ แล้ว
ฉ้อโกงนะคะ
ฉ้อโกงนะคะ
ต่างๆรับของโจรทำให้เสียทรัพย์เนี่ยฐานความผิดเหล่านี้นะคะถ้าเป็นการกระทำระหว่างสามีภรรยาเนี่ยก็คือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
รวม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์นะคะแล้วมีการใช้กำลังประทุษร้าย
อือฮึ ใช่
เช่น ชิงทรัพย์
อ่าถ้ามีเรื่องเนื้อตัวร่างกายเพิ่มขึ้นมาแล้วชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์นะคะ
ชิงทรัพย์ นะคะ ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นการบุกรุกที่เป็นเหตุฉกรรจ์เช่นเป็นการบุกรุกในเวลากลางคืนอย่างเงี้ยนะคะอันนี้กฎหมายก็ยังคงเอาผิดตามปกติอยู่
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็พบกับเราสองคนอีกครั้งนะคะในช่วง
กระดิ่งลั่นบ้านทนาย
อ่า
ขายไอติม
ขายไอติมค่ะอาจารย์คะอืมสงสัยไอติมมานะคะอืมนะคะ
ไม่ใช่ ฟังเสียง
ฟังเสียงค่ะ
ที่ พี่น้องประชาชนท่านผู้ชมมีปัญหานะ
ค่ะได้ยินเสียงกิ้งกิ้งนี่แปลว่ามีปัญหาแน่นอนค่ะอาจารย์คะ
ครับอ้าว
อืม
วันนี้มีเรื่องอะไร
วันนี้ท่านผู้ชมที่ถามมาบอกว่าเรื่องที่ถามมาเนี่ยดูจะไม่ค่อยเป็นเรื่องใหญ่เท่าไหร่แต่ถ้าใครเจอปัญหานี้เองเนี่ยนะคะท่านผู้ชมบอกจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะอาจารย์
ฮะ ผมอยากจะรู้เรื่องใหญ่ๆของท่านผู้ชมแล้วนะอาจารย์มันอะไร
นั่นแหละค่ะ นั่นเลยสิคะอาจารย์เรื่องใหญ่ๆท่านผู้ชมเล่ามาอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมบอกว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยมีบ้านอยู่ติดกับอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งที่ดินเนี่ยติดกันเลยใกล้กันมากเลยนะคะ
เออ ครับ
ปรากฏว่าบ้านนั้นเนี่ยบ้านที่ติดกันเนี่ยเขาปลูกต้นไผ่ค่ะอาจารย์
อื
ไอ้ตอนที่มันยังเล็กๆมันก็ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์แต่ปรากฏว่าพอมันเป็นกอไผ่ใหญ่ๆอ่ะมันก็สร้างความเดือดร้อนให้ท่านผู้ชมเลยล่ะค่ะเนี่ยครั้งแรกเลยก็มีใบไผ่สิคะอาจารย์ร่วงลงมาเต็มหลังคาบ้านท่านผู้ชมเล้ยและไอ้รางระบายน้ำอ่ะบนหลังคามันก็ตันค่ะอาจารย์
ม ครับ อืม โอ เออ
ใบไผ่มันร่วงมาเต็มไปหมดเลยอ้าววันดีคืนดีงูเงี้ยวเขี้ยวขอนขึ้นมาจะมาฉกท่านผู้ชมเอ่ยลูกหลานท่านผู้ชมเอ่ยจากกอไผ่อะค่ะอาจารย์คะและยังมีนกเอี้ยงขึ้นไปอยู่บนกอไผ่อีกมูลถ่ายมูลออกมามูลนกเอี้ยงก็ปลิวเข้ามาในบ้านซึ่งเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมบอกว่าได้ไปบอกกับเจ้าของบ้านแล้วว่าเดือดร้อนยังไงบ้างแล้วก็ขอให้เจ้าของบ้านเนี่ยช่วยตัดต้นไผ่ทิ้งเถอะแต่เจ้าของบ้านก็ไม่ใส่ใจค่ะอาจารย์คะ
เออ เออ
แล้วไม่ยอมตัดค่ะอาจารย์ท่านผู้ชมก็เลยบอกว่า กรณีอย่างนี้ท่านผู้ชมจะสามารถไปตัดต้นไผ่เขาได้ไหมถ้าไปตัดเขาเนี่ยเขาจะมาเล่นงานฟ้องร้องท่านผู้ชมไหมหรือว่าท่านผู้ชมควรจะไปแจ้งความดำเนินคดีได้ไหมยังไงนะคะเลยอยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าจะทำยังไงดีอาจารย์คะ
เออผมเข้าใจอาจารย์แล้วนะ
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้ถ้าเราเป็นคนอื่นเนี่ยมองเป็นเรื่องเล็ก
ค่ะ เออดูดูเหมือนเรื่องเล็กแต่ถ้าเราเจอเอง
แต่ถ้า <laughs> ใหญ่สิอาจารย์
อ่าใช่ค่ะอาจารย์เจอทุกวันค่ะอาจารย์
เอ
ถ้าเราเจอทุกวันทุกวัน
อผมผมเข้าใจเลยอื
ค่ะอืม
ม มันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจจริงๆนะ
ค่ะ
แล้วถ้าย้ายบ้านอีกหลังที่ปลูกต้นไผ่นะมาอยู่หลังนี้
ค่ะ
เขาจะรู้เลยว่า
มันเป็นเรื่องใหญ่
นรกมีจริง
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนไม่ใหญ่แต่มันเรื่องใหญ่ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะ การแก้ปัญหาในทางกฎหมายซึ่งผมจะอธิบายต่อไปเนี่ยทำได้
อ๋อเหรอคะอาจารย์ดีจังเลย
แต่อยากจะบอกก่อนว่า
ค่ะ
อยู่ใกล้กันอย่างนี้ ความที่มีมิตรจิตมิตรใจผูกมิตรกันไว้ได้ แล้วคุยกันได้ด้วยสันทวไมตรีเนี่ย
ก็น่าจะดีกว่านะคะอาจารย์
จะแก้ปัญหาได้
ค่ะ
แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วอกเขาอกเรา
ค่ะ
อันนี้ถ้าสามารถทำได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหรือใกล้เรือนเคียงกับใคร
ค่ะ
อย่าทะเลาะกันอย่ากินแหนงแคงใจกัน
ค่ะ
พยายามอารุ่มอร่วย
ค่ะ
แล้วเอามาเป็นกำแพงใจซึ่งกันและกัน อันนี้จะแก้ปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอ่า
อ๋อ อืม ค่ะ
แต่ถ้าทะเลาะกัน
ค่ะ
มีเรื่องอย่างกรณีนี้ในทางกฎหมายทำยังไงถ้าต้นไผ่
ค่ะ
ลุกล้ำเข้ามาในบ้านเรา
ค่ะ
เลื้อยเข้ามาหรือมันโอนเอ็นเข้ามาในบ้านเรา
ค่ะ
แน่นอนในทางกฎหมายเนี่ยแจ้งให้เขาตัด
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ตัด
ค่ะ
เราตัดได้ในบ้านเรา
ค่ะ
แต่อยู่ในบ้านเขาอาจารย์ไอ้ต้นไผ่มันปลิวมาเนี่ย
เออค่ะอืม
ไอ้เฉพาะเลื้อยมาเหมือนต้นมะม่วงมันก็โอเค
เออ ค่ะ
แต่นี่มันต้นไผ่นี่ใบมันปลิวเนี่ย
อืม ค่ะอาจารย์
โอนเอ็นมาตัดได้ถ้ามันลุกล้ำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในบ้านเขา โมโห
ทำยังไงดี
ปีนเข้าไปแล้วไปตัดไปฟันเลย
ได้เหรอคะอาจารย์
ทั้งบุกรุกทั้งเสียทรัพย์
อาใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
หลายข้อหาเลยโดนคดีอาญาเลย
ค่ะ
อย่าทำโดยเด็ดขาด
ค่ะ
นะผมมีข้อแนะนำดังต่อไปนี้หนึ่งเปิดฉากเจรจา
ค่ะ อา
กับเขาแบบดีๆอย่าทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
สอง
ค่ะ
ขอความกรุณาเขาว่า ช่วยทีเถอะ
ค่ะ
ชีวิตไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าในที่สุดเขายังดื้อยังรั้นอยู่เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ไม่ยอมตัดอีก
เออมันเป็นการละเมิดต่อคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องต่อศาลได้
อืม
ศาลก็จะมีคำพิพากษาและวินิจฉัย
อืม
ให้ตัดให้รื้อให้ถอน
อืม
แล้วถ้าไม่ตัดไม่รื้อไม่ถอน
ค่ะ
กฎหมายก็อาจจะใช้การบังคับคดีให้มีการตัดว่ากันไปตามขั้นตอนได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าทำเองผิดกฎหมายครับ
ค่ะ
อ่า
อย่างงี้เป็นละเมิดได้ไหมคะเนี่ย
เป็นละเมิดสิครับอาจารย์ทำอย่างนี้มันละเมิดกับชาวบ้านอยู่แล้ว
ค่ะนั่นแหละค่ะ เรียกค่าเสียหายสินไหมทดแทนก็ได
ได้้ได้ครับได้
ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมก็คงได้รับคำตอบแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองคุยดูก่อนนะคะ
ครับ
อ่า ลองคุยดูก่อนให้เขาเห็นความเดือดร้อน แต่ถ้าคุยแล้วเนี่ยเราอาจจะขู่เขาก่อนก็ได้ว่า <laughs> เออ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ยอมเนี่ย ฉันจะไปฟ้องแล้วนะ เผื่อเจ้าของบ้านกลัว
ครับ
อย่างน้อยก็ได้ยอม ใช่ไหมคะอาจารย์ ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าทนงทนายกันวุ่นวายนะคะ ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ เราสองคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาษากฎหมายในวันนี้เสนอคำว่าสินสมรส สินสมรสหมายถึงทรัพย์สินใดๆที่คู่สมรสได้มาในระหว่างสมรสซึ่งหมายถึงทรัพย์สินอื่นๆอันนอกเหนือจากสินส่วนตัวไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าหากคู่สมรสไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นได้รับมาก็ให้ถือว่าเป็นสินสมรสระหว่างสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่นเงินเดือนเงินโบนัสเงินรางวัลจากลอตเตอรี่